ซันลูก ลูกรู้ไหมว่าวันนี้พ่อจะพาลูกไปไหน
ไม่รู้ครับ ไม่อยากไปเลย ร้อนจะตาย
อืม พ่อจะพาลูกไปที่ที่หนึ่งนะ ที่เต็มไปด้วยความสุข ความทรงจำดีๆ แล้วก็ความประทับใจของพ่อกับคุณปู่ลูก
ที่ไหนครับ
ถึงแล้ว
พ่อพาซันมาที่นี่ทำไมครับ
องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยได้ถูกก่อตั้งมานานกว่า หกสิบ ปี เป็นสถานที่ที่ไม่ใช่แค่แหล่งรวมสัตว์ป่า แต่องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยยังเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์สัตว์นานาชนิด และเพาะพันธุ์สัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์เพื่อส่งคืนธรรมชาติ นอกจากนี้องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยยังเป็นสถานที่สร้างการเรียนรู้และพักผ่อนหย่อนใจ เพิ่มดัชนีความสุข สร้างอาชีพ สร้างรายได้กลับสู่ชุมชนและสังคมอีกด้วย
พ่อครับ
อ่ะครับ
ทำไมเราต้องจ่ายเงินเพื่อเข้าไปด้วยล่ะครับ
อืม นี่ลูก ลูกรู้ไหมครับว่าการที่เขาเก็บเงินค่าเข้าชมสวนสัตว์เนี่ยนะครับผม เขาจะนำเงินเนี่ยไปจัดสรรปันส่วนเพื่อนำไปพัฒนาสวนสัตว์ลูก ทั้งการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ การวิจัยสัตว์ แล้วก็นำไปพัฒนาสิ่งแวดล้อมของสวนสัตว์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านสัตว์ป่า และด้านการท่องเที่ยวให้มีมาตรฐานไงลูก อ้อ แล้วเขาก็ยังนำเงินนะไปพัฒนากิจกรรมเพื่อการเรียนรู้เชิงอนุรักษ์ต่างๆ ทั้งในรูปแบบออนไลน์ แล้วก็ onsite ให้ประชาชนอย่างเราๆเนี่ยได้เข้าใจเกี่ยวกับสัตว์ป่ามากยิ่งขึ้นไงลูก
อ๋อ
ลูกเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ
ไม่เข้าใจครับ
อืม <laughs> โอเคปะ ลูกซัน ลูกสังเกตไหมว่าสวนสัตว์เนี่ยในแต่ละส่วนเนี่ยเขาจะมีการทำสภาพแวดล้อมให้กับสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยให้ใกล้เคียงกับที่อยู่อาศัยในธรรมชาติของเขามากที่สุด เพราะว่าสัตว์จะได้รู้สึกว่าเหมือนเขาได้อยู่ในป่า หรืออยู่ในที่ของเขาเองจริงๆ อย่างสิงโตเนี่ยที่จริงแล้วนะสิงโตเขาจะอาศัยอยู่ในที่สูงสุด เพราะว่าสิงโตเนี่ยเป็นเจ้าป่า เขาจะอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารนะลูก
แล้วทำไมเขาต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะครับ
อืม
ครับสำหรับการดูแลสัตว์ในสวนสัตว์นะครับ เรื่องที่สำคัญในการดูแลสัตว์ป่าในสวนสัตว์เนี่ยต้องดูแลตามหลักสวัสดิภาพสัตว์ ซึ่งองค์การสวนสัตว์ก็จะยึดหลัก Animal Welfare สวนสัตว์ในองค์การสวนสัตว์เองเนี่ยเป็นสมาชิกของสวนสัตว์โลก เพราะฉะนั้นต้องปฏิบัติตามหลักนี้อย่างเคร่งครัด ส่วนที่เขาอยู่ต้องจัดให้ภูมิทัศน์อะไรต่างๆ ใกล้เคียงกับธรรมชาติที่เขาอยู่จริงๆ มี ร่มมีแดดนะครับ มีที่พักด้านหลัง มีที่กินอาหาร โดยหลักสวัสดิภาพสัตว์ Five Freedom อิสระ ห้า ด้าน ที่ต้องดูแลเขาสรุปง่ายๆ ก็คือว่าให้เขาอยู่ดีสุขกายสบายใจ สุขกายสบายใจไหมตอนนี้ก็หลับปุ๋ยไม่ตื่นกลัวเราด้วย
นี่ลูก เสือลายเมฆลายสวยๆแบบนี้ก็เกือบจะสูญพันธุ์ไปแล้วนะลูก
คนมันฆ่าเยอะเหรอครับพ่อ
อืม คนมันฆ่าเยอะ
ก็ มีส่วนค่ะ สวัสดีค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เห็นลายเขาสวยๆเนี่ย
อืม ใช่
ก็ไปล่าเขา โดยที่เอาหนัง มาทำเครื่องประดับมั่ง เอาเขี้ยวมาทำของขลัง รู้จักของขลังไหมคะ
รู้จักครับ
อืม
เออ แล้วบางทีเขาก็เอาอวัยวะบางส่วนไปทำยาด้วย ทำให้พวกนี้ถูกล่าเยอะ
แล้วเรามีการช่วยแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์เขายังไงอะครับเจ้าหน้าที่ครับ
เรามีเครือข่าย
ครับ
ความร่วมมือระหว่างประเทศ โดยที่ในโครงการเสือลายเมฆเนี่ยเราทำงานร่วมกับสถาบันสมิธโซเนียนสหรัฐอเมริกา ที่อเมริกาเขาก็ส่งเจ้าหน้าที่มาที่ประเทศไทย แล้วก็ช่วยกันฝึกอบรมเห็นไหมคะ เลี้ยงเสือลายเมฆจากเด็กๆจนโตเป็นผู้ใหญ่ได้ รวมถึงช่วยกันรีดน้ำเชื้อของตัวผู้ไปผสมกับตัวเมีย ข้างนอกแล้วก็มาใส่ไว้ในท้องเรียกว่าการผสมเทียม ที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์เพาะขยายพันธุ์เสือลายเมฆที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้โห
โตขึ้นมาเป็นนักวิทยาศาสตร์นะป้าจะพาไปดู
ผมว่าตอน
ที่ศูนย์เพาะขยายพันธุ์
ตอนนี้ก็ไม่ต้องโตเป็นอาหารเสือได้เลยลูกนะ เอ้ย
พ่อครับ
ครับ
ที่นี่มีช้างเยอะแยะมากเลยเหรอครับ
ใช่แล้วครับลูก นอกจากนี้แล้วนะ ที่นี่เขายังมีการโชว์ช้างว่ายน้ำที่สมบูรณ์แบบที่สุดอีกด้วยนะลูกนะ แล้วก็ช้างป่วยหรือช้างแก่เนี่ยก็จะอาศัยการว่ายน้ำทำวารีบำบัดเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวด ที่นี่เขายังช่วยอนุรักษ์พันธุ์ช้างไม่ให้สูญพันธุ์ ยังมีการทำวิจัยเพื่อการผสมเทียมช้างอีกด้วยนะ
โอ้โห พ่อรู้ได้ไงครับ
ระดับพ่อแล้วนี่ พ่อดูจากอินเทอร์เน็ตนะลูกอะ
ทำไมต้องมีการทำวิจัยด้วย วิจัยไปเพื่ออะไร แล้วผสมเทียมต้องทำไงครับพ่อ
อืมผสมเทียมต้องทำยังไงเหรอ อืมพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันลูก
พูดถึงเรื่องการผสมเทียมช้างใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ
ที่เนี่ยเราทำเป็นต้นแบบเพื่อการอนุรักษ์ไม่ให้ช้างสูญพันธุ์ก็คือเราใช้เทคโนโลยีต่างๆในการแบบรีดน้ำเชื้อตัวผู้ที่พันธุกรรมดีเข้ามาผสมกับตัวแม่ที่พันธุกรรมดี
ครับ
พันธุกรรมดีเช่นแข็งแรงรูปร่างสูงใหญ่ไม่เจ็บป่วยง่ายทำการเอาน้ำเชื้อที่แช่เย็นน่ะเข้าไปฉีดในตัวเมียที่นี่ก็จะมีนักศึกษาสัตวแพทย์เข้ามาดูงานต่างๆเนี่ยครับนักศึกษาก็คือจะมาเรียนรู้ว่าขั้นตอนต่างๆไปยังไงดูการทำงานจริงๆของพวกเราเนี่ยครับผม
อย่างนี้นี่เอง ถึงที่นี่มีช้างเยอะแยะเลย สนุกจังเลยครับพ่อ
อ่า <laughs> เป็นยังไงล่ะเริ่มชอบแล้วใช่ไหมล่ะเรา
ใช่ครับพ่อ
ก็บอกแล้วว่าสถานที่แห่งนี้นะได้รวบรวมความสุขความทรงจำดีๆแล้วก็ความประทับใจของพ่อกับปู่ที่มีต่อองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเอาไว้นอกจากองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเป็นที่รวบรวมสัตว์นานาชนิดแล้วเนี่ยเขายังเป็นสถานที่ที่เรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ประชาชนที่สนใจนะลูก
ยังมีสวนสัตว์ใหญ่ๆแบบนี้อีกไหมครับพ่อ
อืมมีสิลูกองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเนี่ยเขามีสวนสัตว์ทั้งหมดหกแห่งครอบคลุมทั่วประเทศเลยนะเราอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปเที่ยวที่นั่นอย่างเช่นที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วก็ยังจะมี
สวนสัตว์เชียงใหม่ สวนสัตว์นครราชสีมา สวนสัตว์อุบลราชธานี สวนสัตว์ขอนแก่น สวนสัตว์สงขลา
โอ้โหยลูกลูกรู้ได้ไงเนี่ย
<laughs> ก็ดูในอินเทอร์เน็ตไงครับ
งามลายนะเนี่ยเชื้อพ่อมันแรงอ่ะเดี๋ยวเราไปกันเถอะลูกเดี๋ยวพ่อสัญญาว่าเดี๋ยวพ่อจะพาลูกเนี่ยไปเที่ยวสวนสัตว์ให้ทั่วประเทศเลย
ขอบคุณครับ เย
เย้ไป
้
นอกจากนี้องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยยังมีอีกสองโครงการ นั่นก็คือคชอาณาจักรที่จังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นโครงการที่มีการดูแลช้างมากกว่า สองร้อย เชือก และโครงการสวนสัตว์แห่งใหม่ในอำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย พร้อมแล้วที่จะนำเทคโนโลยีแห่งโลกอนาคตเข้ามาพัฒนาต่อยอดการวิจัยและการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับประชาชนและทุกคน วิสัยทัศน์ขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย เป็นแหล่งเรียนรู้ ท่องเที่ยว และอนุรักษ์สัตว์ป่าที่ได้มาตรฐาน ทันสมัย สู่สวนสัตว์ชั้นนำในอาเซียน พันธกิจขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย หนึ่ง การอนุรักษ์วิจัยสัตว์ทั้งในถิ่นและนอกถิ่นอาศัย เพื่อนำไปต่อยอดให้องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยอย่างยั่งยืน สอง การพัฒนาด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อมของสวนสัตว์ทุกแห่ง ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านสัตว์ป่า และการท่องเที่ยวอย่างมีมาตรฐาน สาม ส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงอนุรักษ์ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ สี่ แสวงหารายได้จากการดำเนินงานทางธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสวนสัตว์ โดยไม่ละเมิดสวัสดิภาพของสัตว์ ห้า การบริหารจัดการองค์กรอย่างมีธรรมาภิบาลและทันสมัย